อ่ะ มาสวัสดีมิตรรักแฟน ARK วันนี้เราก็อยู่กันใน ARK Prometheus ใน part ที่ 16 ก็หลังจาก เมื่อวานที่ผมได้ไปไล่ตีบอส ก็ได้ไปลองตีไอ้เจ้า แกะดูครับ แกะดำนะ ก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้ครับ ไอ้ลิงอ่ะ ไอ้ลิงทุบก็ไม่เป็นผลนะ คือตีไม่เข้าว่างั้นเถอะ เหมือนกับไอ้เจ้าคาไมทาจิตอนแรกเลยครับ ก็วันนี้เราจะมาทำ cubic level 2กันอ่ะ ก็จะลองเอาไปทุบเจ้าแกะดูนะ ว่ามันจะตีเข้าหรือเปล่า ผมก็เลย ไปหาของอัลฟามานะ ก็ตอนนี้ได้ครบแล้วครับ ของอัลฟาที่จะทำ cubic level 2อ่ะ แล้วก็ ผมทำการปลดล็อกเลเวลนะ ด้วยการลง ไฟล์เลเวลครับ ก็จะเอาเฉพาะเลเวล ตัวละครของเรานะ ก็ตอนนี้เลเวล160 แล้วครับ เอาเฉพาะเลเวลตัวละครแต่ไม่เอาเลเวลไดโนเสาร์นะ ก็ กลัวมันจะโกงเกินไปอะ ตอนนี้ของเราก็ปลดล็อกแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมมันจะใช้ของอัลฟาครับ แต่เรายังทำไม่ได้นะ อันนี้ก็ Prome Ocean Lord ครับ คือ เนี่ย ไอไหเนี่ย ไอไห summon บอสเนี่ย ดูดิ มันมี ลอร์ดบอสนะ Supreme บอส แล้วก็อีทบอส คือเราต้องตีไปทีละขั้นครับ เนี่ย แล้วประเด็นคือมันต้องใช้ นี่ครับ Happy Heart นะ คือเราต้องไปตีไอ้แกะ ไอ้แกะดำอะ แล้วประเด็นคือไอ้ลิงตัวนี้ตีไม่เข้าอ่ะดิ <laughs> ผมก็เลย เราต้องทำเลเวล2ครับ เนี่ย ส่วนอันนี้ Prome Core ที่เราได้มาเยอะๆเนี่ย คือผมไปตีไอ้ตัวนั้นน่ะ ไอ้เต่า เต่าอะไรวะ เต่าที่มันเป็นหน้าไทรเซราทอปครับ พอเราตีมันเสร็จมันจะกลายเป็นไอ้บอสเฟนดิวอ่ะ มันก็จะ drop อันนี้ให้เรามาเยอะมากเลยนะ บางตัวก็400 บางตัวก็500นะ บางตัวก็800อันครับ คือได้โคตรเยอะ แต่อันนี้ค่อนข้างจะหายากครับ เนี่ย คือโคตรหินอะ <coughs> raptor พอมีนะ อันนี้ผมฆ่าไว้ครับ คาโน่นะ กับ raptor แล้วก็อันเนี้ย ผมเพิ่งไปหาอันนี้มาครับ 2 ตัวนะ ก็วันนี้เราจะมาทำ cubic level 2นะ ก็จะมีโชกุนอะ เลเวล2นะ แล้วก็ยูไทเรนัสครับ แต่ที่เราจะทำก็คืออันนี้ครับ kamaitachi นะ manticore ผมว่าน่าจะ work ว่ะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นิฮอนนี่ ก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรอะเบฮิมอส ก็ผมจะเอาตัวนี้นะ ผมก็เลยไปหาอันนี้มา ก็ค่อนข้างจะเสียเวลาครับ มา kamaitachi ปลาแถวบ้านนี่แหละนะ ไปลุย อย่างใหญ่เลย ตัวใหญ่มาก <coughs> แล้วเลเวล โอ้โห 675เลยเหรอ ขี่ได้เลยครับ ไอ้หมอเนี่ย ไม่มีอ่านเลยไอ้หมอเนี่ย คือเลเวลผมยังคงเดิมนะ เนี่ย เอาแค่เลเวลตัวละครครับ ไอ้หมอนี่มันเลเวล2มันเลยเยอะหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย ขอหน่อย <laughs> แป๊บนึง คือตอนนี้ปุ๋ยเราหมดครับ ปุ๋ยหมดนะ ไม่ได้ปั๊มอ่ะ ดูดิ แล้วก็มันก็ไม่ได้จับแล้วมั้ง มันแค่ช่วงแรกอ่ะ ไอ้หมอนี่ 40 อันละ มา เอาไมทาจิ เอ็งทำอะไรได้วะ อะไรอ่ะ อ๋อ เสกนก คลิกขวาครับ เสกนก เฮ้ย กระตุกหรือเปล่าวะเองอะ มา เราเพิ่งรีแผนที่ไปอ่ะ มันน่าจะมีบอสเกิดอะดิ ประเด็นคือ เนี่ยครับ เราต้องมาตีไอ้ตัวนี้นะ เดี๋ยวตีให้ดูเลย มันจะได้โฮมคอเยอะมากเลย ไหวอยู่มั้งเองอะ ขอเก็บเวลก่อนดีกว่ามั้ง เวล600เลยนะไอ้หมอเนี่ย โอ้โหอะไรวะ เดี๋ยว คลิกซ้าย โอ้โหแจ่ม คลิกซ้าย ทืบทืบทืบ กด C อะ กด C ทำอะไรคำราม กด X เฮ้ยเจอพอดีเลย เน้น damage หน่อยดิ <laughs> โหดเกิน โอ้โหแม่เจ้า อย่างว่าแหละนะของมันทำยากอ่ะอันเนี้ย มาละ มาละ บอสหมา ไม่เท่าไหร่ครับไอ้หมอเนี่ย คือเลือดมันเยอะนะ เอ้าแม่งตบทีเดียวตาย เชี่ย มึงจะโกงเกินไปหรือเปล่าวะ เฮ้ยผมว่าไม่แน่วะ ไม่แน่ครับ โอ้โห บอส อะไรวะเนี่ยทำไมไอ้ตัวนี้แม่งโกงจังวะ เฮ้ยน้องทำไม โกงจังวะ เฮ้ยแล้วกระเป๋าเราไม่ได้เหรอ เอ้า แล้วของตัว ไม่ได้ครับ อะไรวะ น่าจะจมบั๊กอ่ะ เฮ้ยไอหมอนี่โหดกว่าไอ้ลิงอีกโอ้โห แม่เจ้า เฮ้ยลองกับไอ้ลิงดิ มันโหดเกินไปหรือเปล่าวะ ตึบ โอ้โหทีเดียว ไม่โหดเกินไปอ่ะ เชี่ยอะไรวะ เฮ้ยโอ้โหกระทืบทีเดียวบอสตายครับ สุดเกิน สุดเกิน โคตรแรง โคตรขี้โกง เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเราลองตีบอสเลยดีกว่ามั้ง เฮ้ยไม่ได้ดิต้องไปตีไอ้หมอนั่นก่อนอะ ไปเลย ไอ้แกะดำอะ เฮ้ย ผมว่าไม่แน่ว่ะ ผมลงแค่ เลเวลตัวละครนะไม่ได้ลงเลเวลไอ้หมอเนี่ยทำไมไอ้หมอนี่มันโหดจังวะ เนี่ยกระทืบทีเดียวแม่งตายเลยอะ สุดเกิน โหดเกินพี่น้อง ไปเลย มา สบายละ แต่มันก็ไม่แน่นะ เพราะว่าบอสมันมีแบบ supreme กับ อีทบอสอะ มันน่าจะโหดนะ หวัดดีพี่หมี เอาอีกาไปกินหน่อยดิ อีกา อีกาอยู่ไหนอะ คือ ทืบทีเดียวแม่งตาย ไปเลย ผมกับความลำบากนะกว่าจะได้มันมาไอ้หมอเนี่ย ไหนอะแกะดำอะ เฮ้ย กดตัวซีนี่หว่า เอ้าลูกๆมันมีไหนวะ นี่แน่นี่แน่ตายคู่ แกะดำครับอยู่ไหนครับแกะดำ แกะดำ โกงเกิน ตบอย่างเดียว kamaitachi เมื่อเทพมหาโกงครับ เฮ้ยแกะดำอยู่ไหนวะ ดูดิ ทืบอย่างเดียวอะ <laughs> เลือดมันไม่เยอะนะไอหมีอะ500,000เองอะ เอา แกะครับอยู่ไหนครับแกะ เอาแม่งเอ้ย พออยากเจอแม่งไม่เจออีก แกะดำ ตำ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  แม่งต้องหาก่อนวะ แม่งเอ้ยปกติเต็มเลยนะทะเลทรายอ่ะ นี่ไง มาดิไอ้น้อง เฮ้ยนี่ไง มันต้องใช้ตัวนี้ครับ เลเวล2อ่ะ เฮ้ย9น่าจะเต็มแล้วว่ะ โอ้ย เฮ้ยโอ้โหโหดเกิน นี่ไง ฮาปี้ฮาปี้อันไหนวะ เป็นเรียวได้แล้ววะ เก็บของ กลับบ้าน บอสเดี๋ยวเราเอาไอ้เจ้าบอสมาลอง ขออีกสักตัวมีไหม เอาเนี้ย เฮ้ยมันโหดเกินไปว่ะผมว่า มาดิ เดี๋ยวไปเอาบอสมาเปิดดีกว่า อันหนึ่งจะไหวไหม ไม่แน่ไม่แน่ครับ เราอาจจะไม่โหดก็ได้นะ บินกลับบ้าน เอ้ย ตัวนี้ก็ต้องการ ขอหัวใจหน่อยเอง นี่แน่ <laughs> พูดขี้โกง มันต้องเป็นลำดับขั้นนี่เอง อะไรอ่ะมาทำไม เอาหัวใจ เราต้องเอาอะไรบ้างวะเนี่ย คือเราก็ไม่ได้ปรับอะไรของมันสักอย่างเลยนะ คือเหมือนเดิมเลยอะ แค่ปลดล็อกเลเวลแค่นั้นอะเลเวลตัวละครอะ แต่ไอหมอนี่แม่งกระโดดไปอีกขั้นหนึ่งเลยอะ มันต้องใช้อะไรบ้างวะ ผมจำได้ว่ามันต้องใช้หัวใจอะ เอาไปหมดก็แล้วกัน แล้วก็อันนี้200อันมั้ง ไม่2ก็4อ่ะ ใช่ไหม มันกดได้เลยหรือเปล่าวะ หรือว่ามันต้องเอาใส่ในไหไว้อะ มันก็ไม่มีให้ใส่นี่หว่า ไม่รู้ล่ะ น่าจะครบมั้ง ไปดิ ไม่รอดก็ร่วงอะ แฮปปี้ บอส หรือว่ามันต้อง เอาใส่ไว้ตรงไหนวะเนี่ย แม่งตีตรงนี้ เด็ดสุด ตรงนี้แหละ ที่อยากไปทะเลทรายอ่ะ เออ อ่ะ ไหจอมละโมบ ไม่ได้จริงครับ มันซับออกมาได้เลยหรือวะ เอาจริงด้วยครับ แล้วของมันหายไปไหมอ่ะ อ๋อของหายไปจริงครับ คือถ้าเรามีของมันสามารถกดออกมาได้เลยเนี่ยอ๋อจริงด้วย หายไป200นะ อ่ะกันเหนียวกันเหนียว มาอย่างบอสอะ มาแล้วว่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย กังหันลมเหรอเอง ทิ้ง ทิ้ง แม่งทิ้งให้หมดดีไหมเนี่ย ทิ้งให้หมดก็ได้วะ เอ้า เวรกรรมแล้วยาตู มาไอ้น้อง ตืบ เอา เฮ้ยโอ้โห เชี่ยอะไรวะ ตีไม่เข้า เวรกรรม กูว่าแล้วไง <laughs> กูว่าแล้ว เฮ้ยแล้วอีกาของเรามีไหนอะ ไอ้นกอะ เฮ้ยชิบหายแล้วตีมันไม่เข้าครับ ไอ้เชี่ยอะไรวะ บอส โอ้โหชิบหายแล้ว <laughs> ไม่โหดแล้วครับ ไม่โหดแล้ว ตีไม่เข้าจริงเนี่ย แล้วต้องใช้ตัวไหนตีมันอะ เนี่ยคือไม่เข้าเลยอะ เฮ้ย ไอ้เชี่ยอะไรวะ ไอ้บอสแม่งงงๆแล้ววะ มันต้องใช้ตัวไหนตีวะเนี่ย เฮ้ย น้อง เฮ้ย <laughs> โอ้โห บอสตาม map กับบอสเสกแม่งต่างกันจริง ไม่ได้อ่ะเราตีมันไม่เข้าอ่ะ แล้วอีกาของเรามีไหนครับ แม่งขอไปหาอีกาก่อน อีกาที่เราเสกไว้ตอนแรกอะ แล้วมันไปไหนวะ คือบอสแม่งอย่างโหด ไหนอะอีกา อ๋อนี่ไง ไอ้ห่า มานี่ดิมึงอะ เอาได้แล้ววะ ตอนนี้มันหายไปแล้ว น่าจะได้มั้ง แม่งเอ้ยไอ้นก มาดิขออีกรอบดิ ทำไมมันตีไม่เข้าอ่ะมันใช้ตัวอะไรตีอ่ะ สุดเกินเอามาดิอีกา ต่อยมัน <laughs> ตีไม่เข้าครับ รู้เลยว่าตีไม่เข้านะ แม่งเอ้ย <laughs> จากที่โหดๆกลายเป็นไก่ในพริบตาครับ ผมว่าแล้วนะ แม่งเอ้ยทำไม แบบ damage มันเยอะจังอะ ดูดิ คือมันตีไอ้บอสไม่เข้าครับ เราต้องใช้ตัวไหนตีมันอะ บอสอะ แม่งเอ้ย แม่งเอ้ยเพื่อนอยู่ไหน คือเราทำอะไรไม่ได้อะ ทำไงวะเนี่ย ผมต้องหาทางตีมันให้ได้วะ ไอ้ลิงผมว่าไม่ได้แน่ ลิงเลเวล1อ่ะก็นะคงจะประมาณนี้แหละนะ กับ kamaitachi ก็ที่จริงมันโอ้โหตอนแรก ผมนึกว่ามันโหดมากเลยนะ คือตบบอสทีเดียวแม่งตายอ่ะ ไอ้พวกอาชูรา ไอ้หมีแล้วก็อันคิโลอ่ะ แต่พอมาเจอบอสตรงแท่น โอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยครับ อ่ะวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะ สำหรับ kamaitachi